วิวสวย
วิวสวย
อืม เหงาแล้วสิ ชวนยายเก๋
เหงาเลยสิ
ชวนยายเก๋มานั่งเล่นสิ โทรเรียกยายเก๋มาเที่ยว บรรยากาศหน้าร้อน เดือนอะไรเดือนนี้มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาเดือนมิถุนาเข้าหน้าร้อน อากาศดีไหมคะ ไปดูแม่น้ำตกปลากันไปตกปลากันเดี๋ยวไปตกปลาจิงโกะก่อนแล้วเราก็จะไปตกปลา <laughs> หยุดเสาร์อาทิตย์เราก็จะหางานทำกันจ้า
この、このやつ。
หารายได้พิเศษ
これを、これ見て、うわ、
เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้ออิฐ
なこれもちょっと買い
นี่คนญี่ปุ่นเขาจะให้เราไปซื้ออิฐมาโรยพื้นบ้าน
で、最初あっこに仕切りしようか思ったけど、仕切りはしない方がいいね。
มาเท มาเทที่มัน บางๆ
あれをね、
แล้วเราก็จะซื้อ
ここに、
เขาก็จะให้เราเอาลงนี่
うん、
อ่า
さんこぐらいちょっとしとったら、ちょっとお花を入れるやん、こう、
อ่า
上に乗せて。
はい。
そんなんしたいな。いや、それも買う。
え
あのバナナバナナところまでがพี่มิ
千何本結構はっぴゃくえんとか、まあせんえんぐらいだと思うよ。
พี่มีバナナまでところ
うん。何？
石
いやいや、もうそこ、今、焼いてるところのあの辺ぐらい。うん。
あの黒いところに。
で、やっぱり、土のば部分も欲しいしね。
うーん。
向こうは土の部分置いといて。まあ、要は車が入る。
絶対車のここまでな。
うん。そこぐらいまで。
絶対絶対。二台チュッチュッチュッ。
巻く。うん。巻くね。
あ、寂しい、พี่มิ寂しい。
ไปแล้วไก่ไปแล้วเดินมาแล้ว
<laughs> みんな、みんな逃げた。
みんな逃げたや。
<laughs> นี่ เดี๋ยวรอปีนี้เก็บมะนาวฟรีดีกว่า ต้นมะนาวนะจ๊ะ
あー、
มะนาวก็ขึ้นอยู่เด้
なんか、好きじゃないんかな。
ข้างบ้านก็จะเป็นนา บ้านเก่าญี่ปุ่น
あかんで、帽子。
よし。
บ้านโบราณบ้านเก่า
取っといで。
ちょうだい。
ちょうだいじゃない。自分で取っといで。自分で取っといで。
ちょうだい。
ไปดูกล้วยพี่จิ๋มดีกว่า กล้วยพี่จิ๋มมา เดินไปดูกล้วย
ไปดูฟะ
ไปไป กล้วยขึ้นอีกแล้ว พี่มิตัดออกแล้วขึ้นอีกแล้วเห็นปะ
อืม ขึ้นอีกแล้ว
โอ้โห แตง ใครปลูกแตงนี่เบลอ
พี่มิ
โอ้โห โอ้ยเดินมา
คาเฟ่โครัว
ต้นหนึ่งมีอยู่ลูกหนึ่งลูกใหญ่ด้วย
ผู้ชุ
กินได้แล้วเนี่ยนะ
กินได้ละ
อืม โอ้โห ลูกเบ้อเร่อเลย แล้วมะเขือส้มมีอยู่หนึ่งต้น นี่ อันนี้กล้วยไทยหรือกล้วยอะไร
กล้วย ที่ญี่ปุ่น
กล้วยญี่ปุ่นใครเอามาให้พี่จิ๋มอันเนี้ย
มันมีขายกันทั้งนั้นแหละ
เหรอ แต่ลูกมันกินไม่ได้เนาะ
ลูกมันกินได้
แต่พูดถึงดีนะพี่จิ๋มเนาะ ตัดตั้งกี่รอบก็ขึ้น ตัดกี่รอบก็ขึ้นเนาะ
ขึ้นอยู่แล้ว
จริงอะ เอาไว้ทำขนมอะ นี่กล้วยปลูกที่ญี่ปุ่นนะ กล้วย กล้วยญี่ปุ่น แต่เวลาหน้าหนาวอ่ะ มันจะตายหมดเลย
แต่มันมี
แล้วพอนะ
ของญี่ปุ่น
เออ ใช่ พอหน้าร้อนมันขึ้นของมันเองเนี่ย ตอนนี้คือเข้าหน้าร้อนละ ดูแม่น้ำเขา โคตรสะอาดเลย ไม่มีขยะเลย คลองแม่น้ำ คลองแม่น้ำปล่อยไปทำนา คลอง คลองน่ารัก คลองเขาสะอาดมากขอบอก
生えてきてるね、だいぶ。
ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงงานนะคะ โรงงาน บ่อตกปลา สะอาดมากขี้เหร่ ก็ไม่น่าขี้เหร่ เนาะ
これね。うん。
มีแนแบบมิจะโซยินะ
うん。そうそう。キノコのちっちゃいこの緑のね、あ、お祭りで売ってるような緑の。助けてあげた。ほな、やっぱ行ったらパチンコで勝った。 <laughs> 助けてあげた。
บรรยากาศดีมาก บ้านนอกญี่ปุ่น ชอบ ไม่ชอบ อยู่ในตัวเมือง ชอบอยู่แถวบ้านนอก เหมือนเราอยู่เมืองไทยอ่ะ ซื้อรถคันนี้มาขอบอกว่าได้งาน ประมาณสิบงานแล้วค่ะ เงินเข้าสิบ สิบครั้งละ รับงาน เต่าดูเต่าอยู่บน <laughs> ขอนไม้
もう毎回来てんのは京、京都の人、京都、奈良、みんな
ถ้าโซนนี้จะเป็นบ้านเก่าหมดทรงบ้านเก่า
決まった。今回ちゃんとで小さかったらちゃんと、うん、マナーもきちっとしてる。
ถ้าตรงไปทางนู้นก็คือจะเข้าเข้าเมืองค่ะ ออกมาโซนนี้ก็จะบ้านนอก
何食べてんの？え、嘘やろ。生で食べてんの？
そう、みんなそのまま食べるよ。
先
一個あった、พี่มี่
先取って。なんだ、俺を笑わせよう思って食べてるな。
โอเค
<laughs> マリア大好きやのに、キュウリは。
めっちゃ大きい。
美味しそう。実際食べてくれたらいいんやけどね。みんな笑ってる。キュウリは栄養ないから。キュウリは栄養ない。
บอกเลยว่าบ้านพี่คนไทย หลังนี้คือบรรยากาศดีมากขอบอก แต่บ้านเขาซื้อมาประมาณ หกร้อยใบ หกร้อยใบก็เป็นเงินไทยณตอนนั้นเรทตอนนั้นก็ ล้านเก้า อืม บ้านญี่ปุ่นมันราคาบ้านจะไม่มี จะไม่มีราคาบ้านที่เขาขายกันคือเป็นที่ เนี่ยค่ะล้านเก้า นี่คือบ้านนอกแล้วนะ
大丈夫ね。
ก็ประมาณเนี้ยที่ ตัวบ้านนี่คือไม่มีราคาเลย เหมือนบ้านได้ฟรีมา แล้วเราก็มาทำนาวสึมา ปรับเปลี่ยนใหม่ข้างในใหม่
こんなん一本無理わ。
นะคะ โอเค คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ